สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวบ้านสวนป้าดาวจะมาทำลาบคั่วเจ้า วันนี้เราจะมาทำลาบหมู แบบลาบคั่วนะเจ้า บ่ใจ้ลาบดิบนะ บ่ใจ้ลาบเลือดนะเจ้า วัตถุดิบเราก็มี จิ๊นตี้เปิ้น อันนี้อันสั่งเปิ้นบดมาแล้วนะเจ้า
ก็คือหมูบดนะ
หมูบด เราจะมาลาบคนเดียว สมัยก่อนนี่บ่
แต่หมูบดเนี่ยมันไม่มีมันนะ ต้องเอาหมูเฉพาะสันในเนาะฮะ
สันในเจ้า สันในแล้วก็สั่งเปิ้นบดมาเรียบร้อย ลาบนี่คือสมัยก่อนคือลาบแล้วเปิ้นจะเอามีดสับๆๆ
ลาบเนี่ย คือลาบนะ หมายถึงการสับสับสับ
สับ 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 หื้อละเอียดเนาะเจ้า แต่บ่าเดี่ยวนี้มันเนาะ ตันสมัยแล้ว เปิ้นก็จะบดมาหื้อเรียบร้อยนะเจ้า วัตถุดิบเราก็มีพริกแห้งเจ้า วันนี้เราจะตำน้ำพริกเอง แล้วก็กะปิอย่างดี เราจะเอาไปปิ้งนะเจ้า หอมแดง กระเทียม ข่าเจ้า จะไคร้
หรือตะไคร้
ตะไคร้นะเจ้า แล้วก็มีเครื่องเทศ เครื่องปรุง แล้วก็มีหนังหมูเจ้า หนังหมู มีเลือด มีไส้ มีกระเพาะ มีตับ มีม้าม เจ้า เฮาไปลงมือทำเลยนะเจ้า อันนี้ก็คือหนังหมูและเครื่องในนะเจ้า ก่อนที่จะเอาไปต้มต้องล้างให้สะอาดนะเจ้า ล้างสักสามน้ำนะเจ้า เจ้า น้ำเดือดแล้ว เราเอาเครื่องในลงไปเลยเจ้า หนังหมูนี่เปิ้นสไลด์มาแล้วนะเจ้า จิ๊น 1 กิโล เครื่องในเกิ่งกิโล แล้วก็หนังหมูเกิ่งกิโล ก๋ายเป๋น 2 กิโล
ก็คือหมู 1 กิโลเนาะ
เจ้า
แล้วก็หนังนี่เอาเฉพาะส่วนที่เป็นหนังนะฮะ
เป๋นหนัง บ่ต้องเอาติดมันเนอะ ติดมันมันอย่ามันนักลงไปเจ้า แล้วก็เครื่องในเกิ่งกิโล จิ๊นหมูสันในเจ้า 1 กิโล เจ้า ส่วนเครื่องในหนังหมูนี่เราจะต้มหื้อสุกนะเจ้า ต่อไปเราจะทำส่วนอื่นต่อนะเจ้า เจ้า ต่อไปเราจะมาซอยหอม ซอยเครื่องนะเจ้า หอมแดงนี่เราจะซอยไว้ก่อน เราจะแบ่งไว้อันทอด ไว้โรยหน้านะเจ้า
อันนี้ก็กระเทียมนะฮะ
กระเทียมนี่เราจะนาบกระทะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาตำ มีข่าตวย ซอยข่าตวยนะเจ้า ข่านี่เราจะลาบ จะเอานาบกระทะ แล้วก็มาตำ
อันนี้ตะไคร้เราก็ใช้อยู่ประมาณกี่หัว
สี่หัว
ประมาณสี่หัวเนาะ
เจ้า ต่อไปเราจะมาคั่วเครื่องเทศนะเจ้า เครื่องเทศนี่เป๋นเครื่องเทศใส่จิ๊นลาบเนาะ มันมีขายเนาะ
เครื่องเทศใส่ลาบเนาะ
ใส่ลาบจะเป๋นซองแบบนี้นะเจ้า ซองละ 5 บาท อันนี้เราก็ซื้อมาสี่ซอง คั่วไว้แล้วก็โม่ ใผบ่มีเครื่องโม่ก็ตำเอา โม่ไว้ ใส่เต้าตี้เฮาชอบเนาะ ใส่ ชอบเครื่องเทศนักก็ใส่นัก ใผบ่ชอบก็ใส่น้อยเนาะ
อันนี้เราคั่วเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาใส่หมดนะ เราก็เก็บที่เหลือไว้สำหรับ
ครั้งต่อไป
ครั้งต่อไปอะไรทำนองนี้นะ
เอาไว้ใส่เครื่องเทศเนี่ยมันใส่เป๋นเครื่องยำ ยำไก่ ยำกบนี่ได้เจ้า คั่วหื้อหอมนะเจ้า เจ้า คั่วหื้อหอมนะเจ้า บ่ดีอันเร่งไฟแฮงลงไป เอาเบาไฟเบาๆ หื้อหอม
คั่วด้วยไฟอ่อนนะ
ไฟอ่อนนะเจ้า ไฟอ่อน ไฟอ่อน ถ้าไฟแก่ก็จะไหม้
ไฟแรงไปมันจะไหม้นะ
คั่วหื้อมีกลิ่นหอม พอมันเย็นแล้วเราก็จะเอาไปตำ หรือไม่ก็ถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่นเอา สะดวกสบายนะเจ้า ไฟแฮงเลย เจ้า ประมาณนี้นะเจ้า เจ้า ต่อไปเฮาจะมาคั่วหอม กระเทียม ข่า ตะไคร้ หรือจะไคร้นะเจ้า คั่วหื้อมันหอม หื้อมันหมกหมาดๆ อย่างนี้ ส่วนกะปิเฮาก็จะได้นี้ นาบกระทะไว้เจ้า นี่เฮาคั่วหื้อหอมแล้วกา เฮาก็จะไปใส่ครกตำนะเจ้า ตำหื้อละเอียดเนาะ
ก็คือคั่วให้มีกลิ่นหอมเนาะ
มันก็จะหอม ถ้าเฮาบ่คั่วมันก็จะบ่หอม คั่วให้หอม
ในระหว่างนี้เครื่องในเราก็ยังต้มอยู่นะฮะ
ต้มอยู่ เริ่มแห้งแล้ว <laughs> กลิ่นมันเริ่มออกแล้วเนาะ เจ้า ตอนนี้ก็หอมแล้วนะเจ้า เฮาก็จะปิดแก๊สนะเจ้า
ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยเนาะ
ปิดแก๊สเจ้า นี่ก็เครื่องในตี้เฮาต้มนี่ก็สุกแล้วนะเจ้า ก็จะปิดแก๊ส เจ้า ส่วนเครื่องในแล้วก็หนังหมูเฮาต้มนี่แหละเจ้า สุกแล้วเนาะ เฮาจะเอาไปพักไว้หื้อมันเย็น เฮาจะได้หั่นเครื่องในนะเจ้า หนังหมูนี่เปิ้นหั่นมาเรียบร้อยเจ้า ต่อไปเฮาจะผิงพริกนะเจ้า พริกนี่ใผชอบเผ็ดก็ใส่นักหน้อย บ่ชอบเผ็ดก็นี่ ก็ใส่น้อยๆ เจ้า ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบนะเนาะ พริกนี่เฮาจะผิงหื้อมันหอมนะเจ้า เอาไว้สูงๆ มันจะก้อยๆ แห้งไปแล้วก็กลิ่นหอมนะเจ้า
ก็คืออย่าใกล้ไฟเนาะ
อุ๊ย ระวังมันไหม้เน่อ แก๊สมันจะฮ้อน ต้องก้อยๆ ผิงไปหื้อมันหอม ถ้ามันหอมมันจะเป๋นสีน้ำตาลแบบนี้ มันจะมีกลิ่นหอม ลองกลิ่นดำๆ แล้วก็ปอแล้วเจ้า ประมาณนี้นะเจ้า เจ้า ต่อไปเฮาจะเอาเครื่องเทศไปปั่นนะเจ้า ปั่นนี่มันจะละเอียดกว่าต๋ำนะเจ้า
แต่ว่าก็ถ้ายังไงแล้วก็ปั่นแล้วเดี๋ยวเราเอามาตำต่ออีกนิดหน่อยก็ได้นะฮะ
เจ้า นี่เนาะ เวลาไปปั่นไปโม่นี่มันจะละเอียดกว่าตำนะเจ้า เนี่ย บ่ต้องตำแล้ว หอมเจ้า บ่ใจ้อันโม่ออกมาแล้วใส่หมดนี่ บ่ใจ้ ใส่เต้าตี้ชอบนะเจ้า คือว่าใส่นักล้ำไปมันก็จะฉุนเนาะ ใส่พอประมาณ เจ้า ต่อไปเฮาจะมาตำเครื่องนะเจ้า มีจะไคร้ หอมขาว หอมแดง กะปิเจ้า
ก็คือตะไคร้ แล้วก็หอมกระเทียม
หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ และกะปิ
กะปิที่เราเมื่อกี้อยู่ในใบตองนะฮะ เราก็แกะออกมาให้เรียบร้อยนะฮะ
ตำหื้อละเอียดแล้ว เดี๋ยวเฮาก็เอาพริกใส่เนาะ เจ้า อันนี้พริกตี้เฮาผิงตะกี้ เฮาเอาไปปั่นนะเจ้า
พริกที่เราย่างเมื่อกี้เนาะ เจ้า อันนี้ก็ปั่นเรียบร้อยนะฮะ เอามาใส่ตำไปด้วยเลยเนาะ
พริกนี่บ่ต้องไปใส่นักเตื้อ เผ็ดแล้วมันออกได้ เติมไปเรื่อยๆ เจ้า ต่อไปเฮาจะหั่นเครื่องในตี้เฮาต้มสุกแล้วนะเจ้า หั่นเป๋นบางๆ นะเจ้า
ต้องบางๆ ประมาณนี้นะฮะ ถึงจะอร่อยเนาะ ชิ้นใหญ่แล้วมันจะแข็ง
เจ้า อันนี้คือกระเพาะนะเจ้า หั่นบางๆ ไว้
อันนี้ไส้นะฮะ
เจ้า นี่เป๋นไส้อ่อนนะเจ้า
ไส้อ่อนเนาะ ไส้อ่อนเนี่ยไม่ต้องล้างเนาะฮะ
ไส้อ่อนนี่ไม่ต้องล้าง
คือถ้าเป็นไส้แก่เนี่ย มันต้องล้างความสะอาดนะ ไส้อ่อนนี่ไม่เป็นไรครับ อันนี้เครื่องในนี่เท่าไหร่นะฮะ รวมเนี่ย
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลเนาะ
หนังหมูครึ่งกิโล
หนังหมูนี่คือแยกต่างหากเนาะ ก็คือเครื่องในนี่เวลาเราไปสั่งซื้อเราก็บอกว่าเครื่องในเอาอะไรมั่งเนี่ยนะฮะ ก็จะมีตับ
ม้าม
ตับ ม้าม
กระเพาะ
กระเพาะ แล้วก็ไส้อ่อน
เจ้า เนาะ หนังหมูนี่คือต้มออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
เนี่ย หนังหมูแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องซื้อเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆ มา
หั่น
มาต้มแล้วก็มาปอก มาลอกมันเนาะ แล้วก็มาหั่นเอาเฉพาะหนัง อันนั้นก็จะเหนื่อยหน่อย
อันนี้ก็จะซอยใบสะระแหน่กับผักไผ่ ภาคกลางเปิ้นฮ้องผักหยังบ่ฮู้ ตางเหนือเปิ้นฮ้องผักไผ่นะเจ้า ผักไผ่หอมด่วน หอมด่วนคือสะระแหน่ ผักไผ่นี่ภาคกลางนี่แม่บ่ฮู้ว่าเปิ้นฮ้องจั่งใด เปิ้นฮ้องว่าหยัง
นี่ด้วย
จะหอม หอมด่วน เจ้า ต่อไปเฮาจะมาโซ่น้ำพริกมัน ก็ว่าคั่วน้ำพริกหื้อกั๋น มันหอม เจ้า ประมาณนี้
อันนี้น้ำพริกที่เราตำในครกเมื่อกี้เนาะ
เจ้า เราก็เอามาคั่วหรือมาโซ่น้ำมัน
เราก็จะเอามาคั่วนะ
เจ้า ใส่น้ำต้มหน่อย ล้างครก ใส่น้ำต้มล้างครกนะเจ้า ยกครกเลย เจ้า ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปสูนลาบแล้วเจ้า
เราจะเอาไปคลุกกันนะ
คลุกในกะละมัง คลุกหรือว่าสูน คนเมืองฮ้องสูนนะเจ้า เจ้า นี่คือหมูตี้เฮาเตรียมไว้นะเจ้า นี่สันในหมูนะเจ้า เปิ้นบดมาหื้อเรียบร้อย 1 กิโล ต่อไปเฮาจะเอาน้ำพริกเข้าไปสูนนะเจ้า น้ำพริกนี่ก็
เราก็จะเอาน้ำพริกนี้มาใส่นะฮะ
ใส่ บ่ต้องใส่หมดนะเจ้า เดี๋ยวมันจะเผ็ดล้ำไปเนาะ ถ้ามันอย่างใด ถ้ามันจ๋างมันนี่ไป เฮาเติมได้เนาะ
ก็คือใส่ก่อนหน่อยนึง
ใส่ แล้วก็ใส่เครื่องเทศ
เครื่องเทศที่เราปั่นไว้เมื่อกี้นะฮะ
เจ้า ใส่ 2 จ๊อน แล้วก็ผงชูรส ใผมักก็ใส่ ใผบ่มักก็บ่ต้องใส่เจ้า แล้วแต่เนาะ
ผงชูรส ก็ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ฮะ
อันนี้ 2 กิโล เฮาจะใส่ 2 จ๊อนกาแฟ ถือว่าบ่นักเนาะ 2 จ๊อนกาแฟ
ช้อนชา
เออ ช้อนกาแฟกับช้อนชาอันเดียวกั๋น นี่เจ้า แล้วเฮาก็ใส่เลือดเจ้า เลือดนี่เอาแต่น้ำๆ เนาะ บ่ดีใส่ก้อนเข้าไปนะเจ้า ใส่เลือดเข้าไป แล้วก็ใส่เครื่องตี้เฮาเตรียมไว้นะเจ้า มีเครื่องใน มีหนังหมูนะเจ้า ใส่เข้าไปเลย ใส่ผักลงไปเจ้า ผัก
ใส่ผักไผ่
หอมด่วน
หอมด่วนที่เราหั่นไว้เมื่อกี้อย่างเงี้ยนะฮะลงไปเนาะ
เจ้า จะได้หอมนะเจ้า นี่เจ้า นี่ก็คือสามอย่าง มันจะออกมาเป็น2 กิโลเนาะ
ตัวนี้เนี่ยก็ แบบเดียวกันกับลาบดิบนะฮะ
ลาบดิบนี่เปิ้นจะใส่เลือดนักหน่อยเนาะ
อ๋อ
มันจะแดงเลยเหรอ อันนี้เฮา
อันนี้นี่เราจะใส่หนังหมูเยอะหน่อยนะ เพราะว่า เราชอบหนังหมู
ทุกคน ชอบหนังหมู
เวลาเราไปซื้อที่ร้านเนี่ยหนังหมูนี่จะน้อยนะฮะ ก็อันนี้ทำกินเองนะ
ทำกินเอง
ทำกินเอง2 กิโล
เราไม่ได้คั่วทีเดียว เราจะแบ่งคั่วทีละครึ่งที่เหลือเราจะใส่ตู้เย็นไว้
แต่ถ้าจะให้ดีก็คั่วไปเลยดีกว่า แล้วก็เอาแบ่งออกมาอุ่นกินดีกว่าฮะ ถ้าอย่างนั้นนะ
จะคั่วทีเดียวเลยเหรอ
จะดีกว่า คั่วทีเดียวเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาอุ่นกินเอา
จ้า
แต่นี้ก็ ประมาณนี้นะฮะ
นะเจ้า ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปคั่วแล้วก็จิ้มดูว่ามันเผ็ดก็ว่ามันเผ็ด ถ้ามันไม่เผ็ดก็เติมเครื่องได้นะเจ้า เครื่องปรุงได้ ต่อไปเราจะไปคั่วเจ้า เจ้า ส่วนน้ำพริกนี่เราก็ตักเก็บไว้นะเจ้า ตักเก็บไว้ ถ้ามันไม่เผ็ดเราก็เติมทีหลังได้เจ้า แล้วก็กระทะตั้งไว้ เดี๋ยวเราจะคั่วลาบนะเจ้า ใส่น้ำมันลงไปหน่อย แล้วเราจะเอา หมูลงไปเลยนะเจ้า คั่วให้มันสุกเนาะ โอเค เจ้า อันนี้คือลาบ เฮาจะคั่วหมดเลยเจ้า 2 กิโลเฮาจะคั่วหมด แล้วก็จะใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้นะเจ้า เติมน้ำลงไปหน่อย
อันนี้ก็เดี๋ยวเราแบ่งคั่วทีละกิโลแล้วกันนะแม่
เพราะว่ามันเต็มกระทะ คนบ่ไหว
เราคั่วกินทีละ 1 กิโลนะฮะ กินไม่หมด คั่วไม่หมดก็เข้าตู้เย็นไว้ก่อน
เฮาทำเองนี่มันคุ้มเจ้า
ก็ถ้าไปซื้อเขาอะ
กิโลตั้งกี่ร้อยอะเดี๋ยวนี้
370 80 เนี่ย ประมาณนั้นนะฮะ กิโลหนึ่งเนาะ
400 ก็ก้ามเดียวหมู
ตอนนั้นนี่ก่อนหมูจะขึ้นราคาด้วยซ้ำเนาะ เดี๋ยวนี้น่าจะราคานี้ได้ละ อันนี้ทำกินเองนี่ตกประมาณกี่บาทเนี่ยฮะ
แม่ซื้อมา 300
รวมทั้งหมดเนาะ 300 เนาะ อันนี้น้ำซุปเมื่อกี้ น้ำต้มหมูเนี่ยแหละฮะ เอาใส่ไปนะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะคั่วให้สุกเลยนะฮะ ถนอมไปหน่อยนะ
เจ้า หลังจากตี้มันเริ่มสุกแล้ว เฮาก็จิมผ่อ ปรากฏว่ามันจะจ๋างไปหน่อย
มันจืดๆ ไปหน่อยเนาะ
เติมน้ำพริกลงไป
เติมพริกแกงลงไป
น้ำพริกลาบ
พริกลาบที่เราคั่วเมื่อกี้เนาะ อย่างบางคนเขาก็จะปรุงเพิ่มนะฮะ ก็จะใส่เป็นพวกน้ำปลาอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ค่ะ นี่ต้องใส่น้ำปลาเข้าไป
นี่แล้วก็เหยาะน้ำปลาไปหน่อย แล้วก็
ใส่เครื่องเทศหน่อย
เครื่องเทศอีกนิดหน่อยนะฮะ
เจ้า ตอนนี้เริ่มสุก เฮาก็ใส่หอมเจียวเข้าไปนะเจ้า
หอมเจียวเนาะ
หอมเจียว หอมเจียว เป๋นไงพ่อง หน้าตาน่ากิ๋นก่อ ลาบคั่วเนาะ หนังนักเนาะ
อันนี้หนังเยอะหน่อย
หนังเยอะ เจ้า ต๋อนนี้ลาบคั่วเฮาก็สุกแล้วนะเจ้า ใผมักเผ็ดก็เติมต๋ามใจ๋ชอบ ปรุงรส มักเผ็ดมักเค็มเติมได้เจ้า ต๋อนนี้เฮาจะเอาไปตักใส่ถ้วยนะเจ้า เจ้า เสร็จแล้วเจ้า ลาบหมู ลาบคั่วนะเจ้า ทำบ่ยากหรอกกับข้าวนี่นะ ถ้าเฮาอยากจะกิ๋นไปซื้อของเปิ้นแปง เฮาก็ทำได้เจ้า เข้าไปดูในคลิปของป้าดาวจะบอกขั้นตอนก๋านทำหื้อนะเจ้า อย่างใดก็ฝากติดต๋าม กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า